อืม สบายดีป่ะลุง อ๋อ มื้อนี้ลุงบอยซักเครื่องป่ะลุงเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนแรกว่าสิไปสักมือแล้วว่าบ่ไหวดอก
ซักมือบ่ไหวคือกัน
อืม
ขนาดร้านยังอยากได้อยู่เลยเว้ย
เอารวมมันตรงนี้
<laughs>
รวมลงไป
ดู จบในเครื่องเดียวไปเลย
อืมจบในเครื่องเดียว อย่ามาอะไรมากมาย
สำบายมันมีแบบ ปั่นแห้งนำ
ตำนาน
โดยถ้าว่าอ๋อ แหลมเลยพุ่นเลยสีเขียว
กางเกงสีเขียว
คันนุ่งบ่ระวังนี่ก็ซ้ำสี
มีสากอะไรกันสิเก็บไว้
ซ้ำสีขาวเนาะพุ่นลุงคันนุ่งบ่ระวังอะ มันเปื้อน ก็คือลุงนุ่งนี่โอ้ยบ่มีเปื้อนพุ่นลุงเอ้ย อืม
สาครเอาออกมาเด้อ สาคร เสื้อผ้านะออกมากูสิซักแน่ มันไม่ยากเลยสำหรับโก มันสิไปซักมือหรือสิมาปั่นแห้งวะอุ๊ย เปิดสิแล้ว
ใครอยู่ดอกนุ่งบ่เปื้อนคันนุ่งเปื้อน
มีทางไปอยู่
โดย คันนุ่งเปื้อนนี่โอ้ย ซักบ่นั่นเลยต้องซักมือ
มันหลาย
โดย
บริษัทตั้งแต่ นี่แม่ประธานเสีย
อืม ใครดอกเครื่องหลายคันเครื่องบ่หลายคือร้านนั้น ซักคุมื้อ
หลายโพด
อืม
หลายก็ส่วนมากมีแต่เสื้อผ้าบริจาค
โดย
พระเจ้าซื้อให้ซื้อฝากมาให้
อืม <laughs> โดย อืม
ใส่ไว้ใส่ไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนมันร้อน ถ้าสั่นใส่ไม่ได้แล้ว หนาว
เย็นเจี๊ยบ
อืม
ขนาดผมเมื่อคืนนี่ผมสองพื้นยังบ่อยากอยู่ตรงไง
กูเห็นตุ่มบ่
<laughs> ฮ่า รับมาจักผมจักคนอยู่ไส
อืม เหมือนอยู่ลุงอันห่มผ้าใช่ไหม
ผู้เมื่อยอยู่
อ่า ห่มกับบ่ห่ม ให้ลุงมาห่มผ้า
อืม ขอบคุณลุงบอยหลายๆลุงเอ้ย อ่า
มันหนาวในยามกลางคืน
หนาวแบบดึกๆมามันเย็นแฮงอยู่เนาะเพิ่น ขนาดน้องมินี่ยังเปิดพัดลมว้าหลานยอมใจเลย
ไม่นี่เปิดพัดลม ให้เบิ่งน้ำให้กว่าอีหยัง
อืม
เป็นยังไง ไฟดับหรือเปล่า
อย่าว่านะ
ฮะ
อย่าว่าได้เสียบแล้วไฟดับ บ่ได้อันนี้ก็บ่ใช้พ่อลุงเอ้ย <laughs>
บ่ว่าที่ไฟดับหื
บ่ว่าติ อืมมัน
อย่านะเว้ย
ต้องเสียบแรงๆเนาะมื้อนั้น ตอนนั้นร้านสากคือสากบ่ได้คือแข็งแท้ว่ะ ย้านเขาเจ้าบ่แบบ อืม
<coughs> ยังก่อ
แบบปุ่มมันก็กดเข้าบ่ได้ลั่นกดเข้าบ่ได้
กดคอย
อืม
ต้องใส่แห้งๆ
บัดนี้ตาสากคือสากได้อยู่บ่แต่ว่าสากเองว่าสากบ่ได้พ่อลุงเอ้ย
ต้องใช้แรงๆ
โดยอืม
เกงในจะสิบ่มีใส่เนี่ย อ่าโต รองเท้าสั่นไม่รู้แหละใส่จนเบิดเลย โอเค บอลตาเขามีอยู่เนาะ
โดย
แม่ ตาคอนออกมาแม่
อืม
ส่งให้วะเออส่งมันนี่วะ
ไทดอกสำบายพ่อลุงเอ้ย
ปิดปิดหน้าใช่ไหม
อืม บ่คือบ่ลุง คันบ่ลุงนี่ซักมือบ่ลุงเอ้ย ก็อยากได้อยู่จักเครื่องมาวางไว้เอ้ คือสิบ่มีเงินดอกบ่ลุงเอ้ย อืม พอเราซักแล้วยามเราคาเวียกไปเวียกเนาะบ่ลุง ซักแล้วก็ ซักแห้งซักก็บ่เฮิงปานใดดอก ก็มีแต่เราไปซักปั่นแห้งแล้วเราไปตาก มันก็สำบาย ซักมือเพื่อว่าเทื่อตัวเราอยากนุ่งไปนะบ่ลุง เทื่อตัวเราปะปะฟ้าวอยากนุ่งไปแล้วมันก็บ่แห้ง อืม ฮอดบ่มีไผมาบัดนี้บ่ลุงเอ้ย จักเขาไปไสเบิดเขาไปเวียกไปหยัง อืม มาสายมันก็มาดอกลุงเอ้ย
ผู้ชายโอ้ยบ่แม่นผู้ชายแล้วสนะ
หลานตัวเอง
เหลือแต่ผู้หญิงผู้เดียว
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง ออกมาของหน้าเป็นเกียรติ ใช่อยู่
ลุงบอยกับลุงหมี อืม กี่นั่นรวย
ตากผ้าเข้าบ่แล้ว
เป็นอะไรลุงไฟดับ
เป็นลมไฟดับ
อืม
โอ้ยจะเป็นสะ
ไฟดับลุง
เห็นอะไรบ้าง ก็เต็มถังอยู่พี่น้องเลย
โน
โอ้ยตายตายตาย ปกตินะมันสิเลือกดับแต่วันเสาร์อาทิตย์
อืม
ดับกับบ่เฮิงดอก เขาเจ้า
เมื่อวานนี่ก็ดับบ่ลุง
เขาเจ้าแปลงไฟแล้วกันมา
โน
เมื่อวานนี้
อืม
เมื่อวานนี้บ่ไฟดับนะ
จังว่าคือว่าดับบ่บ่ได้ดับ
เมื่อก่อนบ่หรือเมื่อวาน
น่าจะมื้อก่อนนั่น
แม่นบ่วะเบิ่ง
เมื่อวานนี่แหละ มื้อก่อน
อืม มือก่อน
โดย
เออบ่แม่มือวานนี้
แม่นนี่
มือวานนี้
โดย อืม เงียบเหงาเลย
เงียบขาดป้านยัง ใครน่ะ จะไปฉีดยาบ่
น่าจะแม่นเนาะคือเห็นหลังหลังไปเนาะ หรือว่าอะไร อืม
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนใน ศาลาหมู่บ้านนี่แหละบ่รู้ไง บ่ได้ไกลแล้ว ฉีด อืม มานี่บ่ลุงก็สิจบคลิปเนาะบ่ลุง
สองละบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ
สองละสองทีละ
รับชมช่องบ่ลุงและบ่ลุงขอขอบคุณลุงนะ
สองละ
สบายดี